โมหะเจตสิกชื่อว่าโมหะเพราะว่า อัดว่าหลงในอารมณ์ได้แก่ความไม่รู้นะครับ โมหะหรืออวิชชานะโมหะตัวนี้คืออวิชชานะครับมีลักษณะที่จตุกะก็คือ มีความไม่รู้ความเป็นจริงของสภาวธรรมเป็นลักษณะ ถามว่า ไม่รู้อะไรเอ่ยความเป็นจริงของสภาวธรรม
โลกทำลาย
ก็คือไม่รู้ในอริยสัจ นะไม่รู้ในเรื่องของขันธ์อายตนะธาตุเดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีนึงอันนั้นในเรื่องของอวิชชาเนี่ยก็จะมีพระสูตรในเรื่องของ อชิตะ มานวกะ ปัญหานะจริงๆก็คือ มีพราหมณ์ไปถามพระองค์ว่าโลกอันอะไรหุ้มห่อไว้ โลกถูกอะไรหุ้มห่อไว้เอ่ย ต้องถามก่อนว่าโลกคืออะไร
คือ
เวลาโลกที่พูดถึงในพระสูตรนะโลกคืออะไรเอ่ย หมู่สัตว์ก็ได้นะแต่จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือลักษณะของโลกคือขันธ์ห้าก็ได้แปลได้หลายอย่างนะโลกคือแตกทำลายก็ได้ในยะนี้เนี่ยโลกก็คือขันธ์ห้าถามว่าขันธ์ห้าเนี่ยถูกอะไรหุ้มห่อไว้
วิชา
อวิชชานะอวิชชาหุ้มห่อไว้แล้วถามว่า โลกไม่ปรากฏเพราะอะไร ไม่ปรากฏเพราะว่ามีความตระหนี่หรือมีความประมาท ก็คือถามว่าขันธ์ห้าจะไม่ปรากฏนะก็คือถ้าเรามีโทสะมีความตระหนี่มีความประมาทอยู่โลกก็จะไม่ปรากฏ นะแล้วถามว่าในคำถามที่3เขาบอกว่า อะไรเป็นเครื่องฉาบทาอะไรเล่าเป็นเครื่องฉาบทาโลก อะไรเป็นเครื่องฉาบทาโลก เราจะเห็นว่าเราจะได้ยินสำนวนนะก็คือตัณหานะฉาบทา นั้นตัณหาเนี่ยฉาบทาโลกไว้ นะแล้วก็คำถามสุดท้ายเนี่ยเขาจะถามว่า อะไรเล่าเป็นภัยใหญ่ของโลก ทุกข์ถูกต้องครับ ทุกข์นั่นแหละคือภัยใหญ่ของทุกคน นะครับก็คือชาติชราพยาธิมรณะเป็นต้น เป็นภัยใหญ่ที่ทุกคนจะต้องเจอพระองค์บอกแล้วนะเอกวจนะพูดแล้ว ไม่ผิดเพี้ยนดังนั้นหมายความว่าให้เรารู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เกิด ทุกข์อันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นนะขันธ์ห้าเราเนี่ยแหละเป็นทุกข์นะครับดังนั้นก็คือ เรา เดินตามรอยพระบาทกันดีกว่านะออกดีกว่านะครับนั้นเรามาดูในเรื่องของ กิจหน้าที่ของเขาก็คือมีการปกปิดสภาวะแห่งอารมณ์เป็นกิจ ถามว่าเขาปกปิดสภาวะอะไรเอ่ย ปกปิดอะไรไว้ คือปกปิดในเรื่องของกรรมสกตาก็คือหมายความว่าปกปิดไม่ให้เรารู้เรื่องของ สังสารวัฏในอดีตเป็นอย่างไรขันธ์อายตนะธาตุเป็นอย่างไรจึงทำให้เมื่อปกปิดในเรื่องสังสารวัฏก็ทำให้ไม่เข้าใจอริยสัจอริยสัจก็ถูกปกปิดด้วย นั้นให้เรารู้ว่าเขาปกปิด เงื่อนงำในสังสารวัฏในเบื้องต้นเอาไว้พอเราไม่รู้ปุ๊บไม่เข้าใจสังสารวัฏเราจะไม่เข้าใจอริยสัจนะครับดังนั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยปกปิด ก็คือเราไม่สามารถรู้เงื่อนต้นของสังสารวัฏเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าเราไม่เข้าใจเรื่องของกรรมสกตาโดยผ่านปฏิจจสมุปบาทนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำความรู้กันถ้าเขาปกปิดไว้เนี่ยเราต้องเปิดด้วยการฟังนะครับ ส่วนอาการปรากฏผลของการปกปิดเอาไว้ก็คือมีความมืด มืดมนมืดบอดมืดยังไงเอ่ย ทำไมถึงมืดรู้ไหม อาการปรากฏ เพราะเราไม่รู้ว่าเรา ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้แปลว่า
ก็ไม่รู้
คือหมู่สัตว์เนี่ยมีความไม่รู้ใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเราเนี่ยโง่ คือมันเหมือนกับว่าถ้าเราพูดหยาบๆนะก็คือเราเป็นไงเอ่ย ถ้าปุถุชนก็คือเรา โง่แต่เราอวดฉลาดทางโลกเราคิดว่าเราฉลาดแต่จริงๆแล้วความรู้เรานิดเดียว แต่ความไม่รู้นี่แหละดังนั้นคนที่รู้ว่าเราไม่รู้ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องฟังในสิ่งที่เราควรรู้ นะครับดังนั้นก็คือคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ตรงนี้ก็คือ มืดบอด นะก็คือยังอยู่ในสังสารวัฏอีกนานเพราะไม่รู้เลยว่าตัวเองไม่รู้ นะก็พยายามคิดว่าเรารู้อะไรมากๆก็ตามนะนั่นหมายความว่าตราบใดที่ยังไม่รู้แจ้งในสังสารวัฏหรืออริยสัจ ขณะนั้นก็ที่เรียกว่าเราไม่รู้นะครับ มีการใส่ใจต่ออารมณ์ไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ก็คือหมายความว่าการตรงนี้คืออโยนิโสมนสิการก็คือหมายความว่าถ้าเรารับอารมณ์มาแล้วเนี่ยคือถ้าเราไม่มีกุศลเกิดขึ้น ความรู้ความเข้าใจ ก็จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นดังนั้น การที่เราใส่ใจไม่แยบคายก็คือรับอารมณ์ด้วย ลักษณะของก็อะไรเลยเอ่ย ก็คือ รับ กามอารมณ์ที่ตรงกับกิเลสนั่นแหละจึงทำให้อโยนิโสมนสิการจึงเกิดขึ้นตรงนี้เป็นอุปนิสัยที่มา มีมานานในแสนโกฏกัปก็คือหมายความว่า เวลาที่เรารับอารมณ์เนี่ย ถามว่าในสังสารวัฏเราเนี่ยเรา เกิดมาเยอะมากเรามีอวิชชามีตัณหามีอุปาทาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยสะสมอยู่ในกระแสจิตพอเราสั่งสมพวกนี้ไว้แล้วพอรับอารมณ์ก็ต้องเป็นไปด้วยอำนาจของอุปนิสัยพวกนี้ จึงทำให้อโยนิโสมนสิการนั่นคือเกิดขึ้นมาโดยที่ก็เลยรับอารมณ์มาแล้วก็ไม่แยบคายเลยกว่าจะแยบคายได้ต้องฟัง ต้องฟังแล้วต้องพยายามที่จะเขาเรียกอะไรเอ่ยมีศรัทธาแล้วก็เอาคำสอนมาลงใจเพื่อที่จะโยนิโสมนสิการ แทนการไม่โยนิโสมนสิการในสังสารวัฏนะครับตรงนี้ก็คือเพราะการไม่แยบคายในอารมณ์นั่นแหละเป็นเหตุใกล้ที่ให้อวิชชาเกิดขึ้น เรามาดูอรรถ4ประการของโมหะเจตสิกอีกนัยยะหนึ่งนะฮะนัยยะหนึ่งบอกว่า มีความมืดบอดแห่งจิตเป็นลักษณะ นะอันนี้ก็คือเน้นลักษณะของ มืดเลยก็คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้นั่นแหละเป็นลักษณะของ มีความไม่แทงตลอดในสภาวธรรมนะอรรถที่สองเนี่ยเป็นอรรถเรื่องของ การที่จะไปปฏิบัติแล้วผิดก็คือหมายความว่าถ้าคนที่มีอวิชชาเนี่ยจะมีความมืดบอด พอมีความมืดบอดปุ๊บเนี่ย ลักษณะการที่จะไปปฏิบัติก็คือเขาจะไม่แทงตลอดในสภาวธรรมแน่นอน นะครับถ้าเอาความไม่รู้ไปปฏิบัติ มีการปฏิบัติผิดเป็นอาการปรากฏ นะหมายความว่าอรรถแรกเนี่ยก็คือพูดทั่วไปสำหรับทุกๆคน แต่เมื่อไหร่ที่คนที่ไม่รู้แล้วไปปฏิบัติ เขาจะมีลักษณะเบื้องต้นก็คือบอดก่อนก็คือไม่รู้ว่าเราไม่รู้เสร็จแล้วก็ไปปฏิบัติด้วยความไม่รู้โดยเอาเราไปกำหนด หรือไปทำอะไรก็ได้ตามที่มีความคิดเห็นแบบนั้นอยู่จึงมีการปฏิบัติผิดเป็นอาการปรากฏ แล้วมีการไม่ใส่ใจต่ออารมณ์ก็คือการอโยนิโสมนสิการเหมือนกันเป็นเหตุใกล้ที่ทำให้การปฏิบัติผิดเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามี คำถามไหมครับเกี่ยวกับตรงนี้ เราจะไปต่อนะครับ ในอัตถสาลินีอรรถกถากล่าวว่า พึงเห็นว่าโมหะเนี่ยเป็นมูลของอกุศลทั้งปวงโมหะในที่นี้เรียกว่าอวิชชาก็ได้ ในพระสูตรเนี่ยอวิชชาได้แก่ความไม่รู้ในฐานะ4ประการคือไม่รู้ในอริยสัจ เราต้องรู้ว่า ในความไม่รู้เนี่ยมี2นัยยะนัยยะของพระสูตรเนี่ยจะแสดงไว้แค่ ไม่รู้ในอริยสัจ4ถามว่าต่างกันตรงไหนกับพระอภิธรรมก็คือ ในวิสุทธิมรรคเนี่ยกล่าวอวิชชาเอาไว้ว่าไม่รู้ในฐานะ8ประการคือนัยยะอภิธรรมนัย ถามว่า8ประการเนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาคืออะไรเอ่ย ความไม่รู้ในอริยสัจ4ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไม่รู้ในขันธ์อายตนะธาตุ ในอดีตนะครับไม่รู้ขันธ์อายตนะธาตุในอนาคต ไม่รู้ขันธ์อายตนะทั้ง อดีตและอนาคตเรามาดูกันว่าคืออะไรแล้วก็ความไม่รู้ใน ปฏิจจสมุปบาทดังนั้นถามว่าสองนัยยะนี้ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันตรงที่ว่า คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเผื่อว่าเป็นบุคคลที่ยังสั่งสมมาไม่มากเนี่ย ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในส่วนของตรงนี้เนี่ย ก็คือคล้ายๆกับว่า คนที่เขาไม่รู้ในพระสูตรในเรื่องของอริยสัจสี่ฟังแค่อริยสัจสี่ก็ พอ แต่ถ้าเรายังสั่งสมมาไม่มากฟังอริยสัจสี่พอไหม ไม่พอต้องฟังอะไรเอ่ย ต้องฟังในเรื่องของ ถามว่าขันธ์อายตนะธาตุตรงนี้คืออะไรครับ ที่เราฟังกันบ่อยๆมาว่าก่อนจะเข้าใจอริยสัจต้องเข้าใจอะไรก่อน ต้องเข้าใจ กรรมและผลของกรรม ดังนั้นในส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือกรรมสกตายาน ตัวนี้คือกรรมสกตายานดังนั้น ถ้าเราลองมาดูกันนิดเดียวนะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยการเราที่เราจะทำความรู้เนี่ยเราควรจะทำความรู้จากไหนไปนั้นเราจะเห็นว่าความรู้ในข้อที่8ความไม่รู้ในข้อที่8คืออะไรครับ ความไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทดังนั้นเราต้องทำวิชาก็คือความไม่รู้ความรู้ตั้งแต่ใน ปฏิจจสมุปบาทที่เราเคยศึกษากันมาในระดับหนึ่งแล้วนะให้รู้คร่าวๆก่อนเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องของกรรมและวิบาก ในส่วนของจิตและเจตสิกดังนั้นถามว่าการไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทตรงนี้เนี่ย ก็คือเราไม่รู้เงื่อนต้นของสังสารวัฏเราไม่รู้เงื่อนปลายของสังสารวัฏและเราไม่รู้เงื่อนกลางของสังสารวัฏดังนั้นการทำความรู้ในปฏิจจสมุปบาทเราต้องเข้าใจองค์12เข้าใจการ3ต้องเข้าใจ สังเขป4ตรงนี้ก็คือมีส่วนของอดีตเหตุทำให้เกิดปัจจุบันผลปัจจุบันผลต่อกับ
ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเหตุใหม่ก็คือการเห็นการได้ยินของเราปุ๊บเราก็มี กิเลสใหม่ก็คือทำกรรมใหม่ทำใจเมื่อมีปัจจุบันเหตุทำให้เกิดอนาคตผลตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องเข้าใจว่าสังสารวัฏมี4ส่วน มี3การแต่มี4ส่วนในปัจจุบันการมี2ส่วน ส่วนที่เป็นผลและส่วนที่เป็นเหตุยังไม่ยากยังไม่ต้องเข้าใจอะไรมากก็คือแค่ว่าถามว่าเราเข้าใจไหมว่าสัตว์มีความไม่รู้ เรากำลังดูตรงนี้ว่าอวิชชาคือความไม่รู้จึงทำให้ สังขารนี่คือ ทำบุญหรือทำบาป ทำให้เมื่อทำบุญทำบาปเราจะต้องไปเกิดในแต่ละภพแต่ละชาติครั้งแรกเรียกว่า ปฏิสนธิวิญญาณ ถ้าครั้งต่อไปเรียกปวัตติ วิญญาณนะบางคนปฏิเสธตรงนี้ว่าไม่ควรเป็นปฏิสนธิวิญญาณแต่ว่าการแสดงสังสารวัฏต้องแสดง ในเรื่องของภพชาติเพื่อให้เราเข้าใจว่าขณะแรก เรียกปฏิสนธิวิญญาณต่อไปเนี่ยเป็นการเห็นการได้ยินดังนั้นสีเขียวเนี่ยคือชีวิตประจำวัน สีเขียวตรงนี้ก็คือทุกขสัจนั่นเองดังนั้นเมื่อไหร่ที่ เราเห็นเราได้ยินแล้วเป็นไงเราทำกรรม ใหม่ด้วย ตัณหาที่เกิดแรกๆคือสมุทัยสัจจะตรงนี้นะเราว่ากันอีกทีหนึ่งเกิดการยึดมั่นถือมั่นและทำกรรมใหม่ทำให้เกิดชาติและ ชาติชราและมรณะนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราต้องเข้าใจนิดนึงดังนั้นถามว่า ในส่วนของปฏิจจสมุปบาทตอนนี้ถือว่าเรารู้แล้ว ตอนนี้เราได้ฟังคือทำความรู้แล้วนะพอทำความรู้แล้วถามว่าความไม่รู้เราย้อนกลับไปเป็นข้อ7เนี่ยความไม่รู้ขันธ์ทั้งส่วนอดีตและอนาคตตรงไหนเอ่ย เราไม่รู้ขันธ์ในส่วนของ อดีตและอนาคตเขาอธิบายว่าไม่รู้ในปัจจุบันใช่ไหม ใช่ไหมครับการไม่รู้ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าปัจจุบันที่มาจาก อดีต แล้วปัจจุบันที่จะไป ในอนาคตตรงนี้ถึงจะทำให้ตรงกับความหมายของคำว่าไม่รู้ในขันธ์ทั้งส่วนอดีตและส่วนอนาคตหมายความว่าส่วนอดีตที่ทำให้เกิดปัจจุบันไม่รู้ยังไงเอ่ย เราไม่รู้ว่าขณะที่เราเห็นเราได้ยินเนี่ยใครทำให้เรา เราไม่รู้ใช่ไหมเราคิดว่าคนอื่นทำแต่พระองค์บอกว่าเราทำตัวเราเองนี่คือข้อ7ที่เราไม่รู้แล้วถามว่าปัจจุบันที่เราทำเนี่ยเราจะได้รับผลในอนาคตไหม
ได้รับ
ได้รับนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของข้อ7พอเราทำความรู้ข้อ7สมมติผ่านแล้วนะ เมื่อเราผ่านข้อ8ไปแล้วทำความรู้ข้อ8ทำความรู้ข้อ7ทำความรู้ข้อ6คืออะไรเอ่ยความไม่รู้ในขันธ์ส่วนอนาคตถามว่าอนาคตเป็นไงเอ่ย
ไม่รู้จะเป็นอะไร
ในอนาคตเนี่ยถามว่ามีที่สุดไหม
ไม่มี
ไม่มีที่สุดพระองค์แสดงเอาไว้ไม่มีที่สุดเพราะอะไรเอ่ย เพราะตัวตัณหาตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้เราพูดถึงกรรมก็คือส่วนกรรมที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เราได้รับผลเป็นทายาทของกรรมในอนาคต แต่ขันธ์ในส่วนอนาคตที่หาที่สุดไม่ได้เพราะ ขณะเห็นขณะได้ยิน ในแรกๆทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีสมุทัยสัจจะคือตัณหาเกิดขึ้นโดยที่เราทันไหมลัดนิ้วมือเดียว จิตเกิดดับแสนโกฏิขณะไม่ทัน นั่นหมายความว่าตรงนี้ทำให้เราเห็นว่า ตัณหาเนี่ยตราบใดถ้าสติปัฏฐานเราไม่เกิดนะ ตัณหาตรงนี้สร้างอะไรเอ่ย ตัณหาตรงนี้สร้างอะไร สร้างขันธ์เนี่ยสร้างชาติชรามรณะสร้างขันธ์ ถ้าตัณหาทางตาก็คือสร้างตา ถ้าเป็นกุศลก็คือตามนุษย์ตาเทวดาตาพรหม ถ้า ตัณหาตรงนี้ เป็นอกุศลก็คือหมายความว่าทำให้เกิดกรรมที่เป็นอกุศลก็คือถ้าเป็นโทสะ ก็ทำให้สร้างตาสัตว์นรกดังนั้นหมายความว่า ไม่ตัณหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยในขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นบุญหรือบาป เราจะต้องสร้างขันธ์ใน อนาคตตลอดไหม ตลอดตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าขณะมอง สร้างตาแล้ว ขณะฟัง สร้างหูแล้วโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราสร้าง แต่พระองค์บอกไว้ว่านี่คือสัตว์ไม่รู้ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานเราจะสามารถที่จะละตรงนี้ได้ ก็คือหมายความว่าขณะเห็นขณะได้ยินเราสามารถที่จะ ละคลายตัณหาที่ผูก สีกับตาเอาไว้ทำให้เราเห็นแต่บัญญัติแล้วเราก็สร้างนะสร้างกรรมภพตรงนี้แหละถ้าเผื่อว่าเป็นกุศลเห็นเจดีย์ก็ไปเกิดเป็น มนุษย์เทวดา ถ้าเผื่อเกิดโทสะก็สร้างตาในนรก นะก็คือ ให้เรารู้ว่า ข้อ6เนี่ยความไม่รู้ขันธ์ในส่วนอนาคตก็คือเพราะเราไม่รู้ว่าตัณหาที่เป็นสมุทัยสัจจะนี่แหละคอยสร้างตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลานะครับบอกไว้เลยว่าเพราะอะไรเอ่ยทั้งบุญทั้งบาปอยู่ตรงนี้นะกรรมภพแต่มีใครเป็นปัจจัย อวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมตรงนี้จึงเป็นไปกับวัฏฏะ น่ากลัวไหม
บัว
น่ากลัวนะครับส่วนข้อ5คืออะไรเอ่ยความไม่รู้ขันธ์ในส่วนอดีต ถามว่าอดีตตรงนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าที่ผ่านมาเราสุขหรือทุกข์
อืม
รู้ไหมครับ พระองค์แสดงไว้เนี่ยเราพอเห็นไหมว่าในอดีตเนี่ย มีแต่ความเจ็บปวด สุคติไม่มากเพราะอะไรเอ่ยนักขสิกสูตรทุติยชิกรสูตร ทั้งหมดเนี่ยในอดีตเนี่ยแสดงเพื่อเราเห็นว่าอดีตที่หาเบื้องต้นไม่ได้เนี่ยกรรมที่เราทำมาเนี่ยอกุศลกรรมมากเหลือเกิน ชวนะ 2-6 เป็นไงเอ่ย ให้ผล
เสมอ
ตลอดไปจนกระทั่งถึงพระนิพพานและถามว่าเราทำชวนะ2กับ6มามากแค่ไหน
อืม
มากมายเหลือเกิน เพราะภูมิเนี่ยจึงกั้นเอาไว้ให้เรารับเฉพาะส่วนที่สุขทุกข์ปนกัน เพราะภูมิเนี่ยทำให้เราได้รับประมาณหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่มีเหตุปัจจัยว่าเรามีกาละคติอุปธิ ที่เป็นวิบัติก็คือไปเกิดในอบาย ชวนะ 2-6 ที่เคยเราทำเอาไว้ จะวิ่งมาส่งให้เราเต็มที่เลย นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะไปเกิดในสุคติก็ยากแสนยาก แต่ถามว่าทุกวันนี้ท่านได้กันหรือยัง ท่านได้กันหรือยัง
ครับ
ได้ความเป็นมนุษย์พระสัมมาเจ้าอุบัติ ถึงพร้อมด้วยศรัทธาที่จะฟังพระสัทธรรม ได้3อย่างอย่างสุดท้ายคืออะไรครับ การปรารภความเพียรรู้แจ้งในอริยสัจสี่นี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดแต่ว่า มีฐานะเหมาะสมเหมาะควรแก่ทุกท่านที่ได้3อย่าง นะครับอันนี้ก็คือเห็นไหมว่าความไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาททำให้เราตาสว่างไหม ความไม่รู้ในขันธ์ส่วนอดีตอนาคตก็ทำให้เราตาสว่างอีกว่าปัจจุบันที่เราได้เห็นได้ยินเป็นต้นเราทำมาเอง ถ้าเราจะทำกรรมใหม่เราเป็นผล เป็นผู้เป็นทายาทรับผลของกรรมของเราเองแล้วเรารู้ขันธ์ในอนาคตว่าถ้าเรายังไม่ภาวนาถึงสติปัฏฐานเรายังสร้างขันธ์อยู่ไม่รู้จักจบ นะครับแล้วสร้างโดยส่วนใหญ่เป็น สุคติหรือทุคติสร้างไปข้างหน้า
ปกติ
ทุคตินะเชื่อผมนะครับว่า ชวนะเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นกุศลชวนะเนี่ยไม่มากเราต้องพยายามเพิ่มนะครับส่วนขันธ์ในอนาคตเนี่ยเพื่อให้รู้ว่า สัตว์ที่หาความสุขทั้งหมด ความสุขทั้งหมดเป็นของชั่วคราว ถ้าใครปรารถนาสุขต้องได้ ทุกข์เพราะสุขกับทุกข์ก็คืออยู่ด้วยกันเหมือนเหรียญบาท นะฮะแต่ว่าถามว่าสุขเนี่ยแค่ไหน เราลองคิดถึงสุขที่เสวยเต็มที่สิ เราไปเป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ยคิดว่าสุขได้แค่ไหน สุขทางตาสุขทางกายได้แค่ไหน นี่จะว่าโดยวัดโดยสัตว์บุคคลนะถามว่า สุขเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยสู้กับทุกข์กายได้ไหม เวลาที่เราได้รับทุกขวิบากสู้ได้ไหมเวลาอยู่ในนรก สู้ไม่ได้เลยนะความสุขเนี่ยเลยบอกว่านิดหน่อย แล้วก็มีแค่ชั่วคราวเพราะว่าไม่ได้มากนะครับ นั่นก็คือเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจ อริยสัจในเรื่องของหนี้ทุกข์เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเสมอกันด้วยความเป็นทุกข์ เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจในเรื่องของกรรมสกตาเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจอริยสัจอันนั้นนัยยะของพระสูตรกับพระอภิธรรมเนี่ยจึงมีนัยยะของบุคคล บุคคลที่รู้เร็วเนี่ยพระองค์แสดงอริยสัจประกาศอริยสัจก็ สามารถที่จะ บรรลุอริยสัจธรรมได้แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคนสั่งสมไม่เยอะต้องแสดงปฏิจจสมุปบาทแสดงเรื่องขันธ์อายตนะธาตุนะครับ